เอาทางยูทูบเบอร์ผมนะ แต่กล้องเราชัดกว่าเราดังกว่า
กล้อง แตกเลยด้านหลังกล้องแตกลายแล้วครับวันนั้นเลยมองไม่เห็นเลย
อย่าถ่ายเยอะ
นอนทับเลยดิ
เอารอแน่ เอาเลยเอาสองอันเลย เฮ้ย พี่บุ๊ค ทำอะไรอะ
ไก่ต้มมันมีไข่อีกนะในนั้นน่ะ ไข่เป็น20ฟองเนี่ย
ผมเปิดนานยังวะ
หัวอาหารหมด ดูสิ เอาข้าวนิดเดียวเหรอแบบเนี้ย
เดี๋ยวครับ
ข้าวใหญ่เป็นอาหารเลยเหรอ
เออ
เป็นอาหารข้าวกับหัวอาหารผสมกันครับเพราะว่าเป็นเป็ดใหญ่
เลี้ยงทำอะไรกินวันเนี้ย
ยูทูบเบอร์ครับจ้ะ
คลิปก็ทำงานเหรอ โอ้ยมีแต่คนจ้องถ่ายคลิปดูดิ
คนดังครับ
จาเทียนก็ถ่ายเลี้ยงก็ถ่าย
ดูไก่ต้ม
มีแต่คนจ้องถ่ายคลิปว่าไก่ต้ม
เอ้ยคนมาเข้ากันเลย
โอ้ไม่ใส่น้ำใส่อะไรเลยอะ ไม่คล่องเลยเอาน้ำสาดไปหน่อยดิตักน้ำในอ่างใส่ ในกระมังก็ได้
มันกินแห้งมันอร่อยนะครับ
อืมใช่เหรอ
มึงรู้ได้ไงมึงเป็นเป็ดเลยที่ผาย เป็ดมันชอบแฉะ เถียงก็เถียงให้มันมีข้อมูลหน่อยเถียงข้างๆกูเป็ดมันชอบแฉะพอแล้วพอแล้ว
เป็ดชอบกินยังไงนะ
ชอบแห้งๆเหรอ
ไก่ต้มคนดู22คนเลย
เฮ้ยดังนะเนี่ย
ไก่ต้มมามีคนดู22คน
ดังนะเนี่ย
จะไรเหรอ
อืม
ไก่ต้มมันดังนะเนี่ย
เย้เอาแล้วดังแน่
เป็ด
เด็กเลี้ยงเป็ด
จะไรไหนครับ
หืม
ให้มันกินแห้งๆมันชอบครับจ่า
มันชอบมันชอบ
ซีมดูดิซีมดู
ผมเลยให้มันกินนะจ๊ะ จริงๆครับจ่ามันกิน
ใช่เหรอ
กรึบกรึบกรึบเลยครับ
เว้ยไม่มีหรอกหายเป็ดมันชอบแฉะๆไม่เคยเห็นก็ต้มลำเหรอ ลาบวันไหนวันไหน เยอะเกินว่ะเปลืองข้าวไก่ต้ม
ครับจ่า
ลาบ
พรุ่งนี้ทำเบืองไงครับจ่า
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลย
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ
พรุ่งนี้ทำเบืองก็จัดเลยครับจ่า
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกรอบนึงจะเอาตัวเล็กๆเนี่ยตุ๋นพะโล้ตั้ง4-5 ตัวทำพะโล้ ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับผัดกะเพรา
อืมแจ่มเลย
ตุ๋นไว้แล้วก็ทำผัดกะเพราหรือก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ย